ยังไงฉันก็ขายน้ำพริกให้แล้วไม่ต้องชม
มีเธอเข้ามา นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ
เออมีคนร้องเพลงให้ฟังตอนเช้าอ่ะเฮ้ย
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน หยุดกับความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคน
เอาวิกไปทำทรงมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ก๊อ
เดียว
เอาไปทำทรงมาสิ
ฟ ใช่มาเอาแต่วิกเดิมมาใส่ให้นะ
ก็มันวิกเดิมไงแต่ไปทำทรงไง
<laughs>
เราไม่ได้ซื้อวิกใหม่เลย
น้องตะก็น่ารักนะคะเออ
อุ้ยไปไลตาค่ะ
แล้วพี่ก๊อฟไม่มีคนชมพี่ก๊อฟเลย
เออวิแรงอ่ะ
เนี่ยพี่ก๊อฟ
อุ้ยนี่แรงจริงอันนี้แรงจริง
ไลฟ์คนดู200อ่ะดูอ่ะคนนั่งอยู่เฉยๆคนดูตั้ง800อ่ะ
<laughs>
ไม่ค่อยจะขิงเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะขิงเลย สวัสดีค่ะน้องก๊อฟอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ฟอร์ดนะพี่ไม่ใช่ก๊อฟนะ
ไม่ใช่สีกาใช่ไหม
ไม่ใช่สีกาก๊อฟนะ
แป๊บนึงนะตา ฉันรีบแบบนึงนะ
กรอบน่ารักสุดๆ กรอบกรอบ หาก้อมหรือเปล่า
บอก
ปอบ สวัสดีค่ะน้องฟอร์ด ทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอคนเดียว
เราเสร็จจากนี้แล้วเราไปนู่นเลยใช่ไหมพี่ตาก็เดี๋ยวซับหน้าที่นู่นเนาะ
ใช่ อันเนาะอันเนาะอันเนาะ
ไปไหน
สวัสดีค่ะน้องกบ น้องก๊อฟเขียนยังไงภาษาไทยอ่ะพอฟันไหม
กรอบ กอ ของพี่เป็นกอไก่ออ่างรอเรือกะลันแล้วก็ฟอฟัน
อันนี้เขาเขียนกอบก บอใบไม้
อะไรมันกรอบปะ
กอบ มีคนบอกว่าฟอร์ดก็หล่อนะแต่มีเมียแล้วเออก็ใช่ครับก็ถูกต้องแล้ว <laughs>
ทำไม
เอา
คำถามคือทำไม
คำถามก็คือทำไมครับคำถาม
คำถามก็คือเสียดาย ใช่ไหมคะแต่ก็เสียดายไปก็เท่านั้นค่ะ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ถูกครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือฟอร์ดแบบเป็นคนแบบไม่เจ้าชู้อะไรเงี้ยฟอร์ดทำไม่ได้จริง
ร้องไห้จบ โอ๊ย
มันก็ชู
ๆฟอร์ดทำไม่เป็นจริงๆเรื่องอะไรแบบเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกกันเลยเหรอ
เป็นลี่เป็นเรื่อง
เอ้าฟอร์ด friendly จริงแต่ฟอร์ดก็ไม่เคยแบบนอกลู่นอกทางนะ
ห้ามนะห้ามนะมันก็จะโดนนะ
การ friendly ก็คือการเปิดช่องค่ะ
เหรอ
เออ
Friendly คือการเปิดช่องให้เขาเข้ามาหาเราก่อนอันนี้ฉันเข้าข้างบอสฉัน
อ่ะ
เฮ้ยส่งอะไรมาเนี่ย
เขายังไม่ได้จ่ายตังค์
มีคนส่งนิ้วกลางมาไอ้ฟอร์ดบ็อกนะ พูดทำอะไรอย่างนี้นี่ไม่น่ารักเลย
เอาดีๆมีด้วยเหรอ
มี จริง คุณอ๋องอ๋องเนี่ย
ในไลฟ์ฉันเหรอ
ผมเรียกคุณเลยนะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ในไลฟ์ฉันเหรอส่งนิ้วกลางมาเหรอรู้ได้ไงว่าฉันชอบกิน
ใช่ ไปปรับ
รู้ได้ไงว่าฉันชอบอมส่งมาเยอะๆส่งมาอยากส่งมา
ไป
ส่งมาให้นิ้วมันหงิกไปเลย
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งนะให้เปลี่ยนสติกเกอร์ถ้าไม่งั้นจะฟ้อง ออกกี่โมงคะช่องไหนสดไหม ช่อง5น่าจะเป็นเทปนะครับ
อาปากเลยไหมคะอาจารย์ ศิลปะ
อ๋อกดเยี่ยมเขากดเยี่ยม เขากดเยี่ยมมา
เขากดเยี่ยมเหรอ
ดูผิดเอาเหรอ
เขากดเยี่ยมมาเหรอ
ไม่ใช่เยี่ยมเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เยี่ยมเลยเอาพี่ก๊อฟเอาดูอ่ะมันเยี่ยมไหมอ่ะ อ่ะพี่ตาดูซิมันเยี่ยมไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่เยี่ยมละ
จะกดอะไรก็กดมาเถอะค่ะดิฉันชอบหมด
อืม กดนิ้วโป้งดูไหม คืออะไรวะ เออ
แรม 12 จิก
นะ <coughs> เขาเป็น FC อ๋อโอเคครับเยี่ยมก็ได้ไม่เป็นไร
เออกดมาเถอะดิฉันชอบไม่เป็นไรไลน์ดิฉันจะด่าก็ได้
<laughs> คุณเล่นฝัดเซลคำขำเท่านั้นแหละจริงๆฝัดมันน่ารักจะตาย เนาะ อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยมีคนส่งกุหลาบให้ตั้งเป็นร้อย
ขอบคุณนะคะ
คนส่ง ถ้าจะตาลายอ๋อ พี่ไปดีใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอก่อนอุ้ยแม่แดงส่งดอกกุหลาบให้ด้วย
ไม่ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับแม่แดง
ที่ส่งมานี่เพราะว่าเห็นหน้าฟอร์ดหรือว่ายังไง
แม่แดงไม่ใช่คือแม่แดงเปิดช่องใหม่ไงช่องเก่าปลิว
จริงเหรอ
เห็นบอกในไลฟ์เมื่อกี้
อ้าวตายแล้วแม่แดง
อุ้ยคนดูเยอะจัง
เท่าไหร่คะน้องฟอร์ด
900ครับ
โอ๊ยปกติจะเป็นหมื่น
<laughs>
พอเขาเห็นหน้าเธอเขาก็เลยดูน้อย ฉันก็เครื่องสำอางไปเติมด้วยนะ
ขอบคุณครับน้องฟอร์ดสูงเท่าไหร่ครับ190ครับ
อุ้ยเอาดีๆ
190
ที่นี่ก็ประมาณ185
190
ตัวพี่แพรรี่อีกเหรอ
ใช่
เอาดีๆแล้วน้องสาวถูกเท่าไหร่ที่เล่นบาสคนนั้นเนาะ
น้องเหรอน้องสาว
เล่นบาสอะไรมาเล่นเนี่ยเหรอ
น้องสาว 185
น้องเล่นวอลเล่เหรอปอ
เป็นน้องติดทีมชาติเดี๋ยวพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟไปอยู่ไหนมา
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
วันนี้ดิฉันถวาย จีวร ให้กับคุณแม่ดิฉันค่ะ ทรงจีวรนะคะวันนี้ ใส่สบงแล้วทรงสบายค่ะวันนี้
นู่นเก็บนี่เก็บแต่เช้าเลย
วันนี้มาใน คอนเซ็ปต์ แสงแห่งธรรมค่ะ วันนี้มาในคอนเซ็ปต์แสงแห่งธรรมนะคะ
โอ้โหดราม่าอีกแล้วพี่แพรรี่
ทำไม
น้องฟอร์ดการ friendly คือการเปิดทางหรือเชิญชวนนะคะนี่มาละ
มัน เรื่องจริงค่ะคุณขามันถูกค่ะมันเป็นการเปิดทางค่ะมันเป็นการเป็น open
เดี๋ยวทัวร์ลงอีกโอ
มันเป็น้การเป็น open ค่ะ
แล้วพี่ไม่ได้พูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ฟอร์ดโดนหมดเลยนะเนี่ย
ฟังนะคะถ้าเป็นดิฉันนะคะดิฉันจะอยู่เงียบๆค่ะ
โอ้ ย เออ
อยู่ในโอวาทเราจะไม่เปิดทางไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ
น่าเห็นไหมมาอีกแล้ว ถ้าไม่รักแพรรี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วโอ
นี่สวยว่ะ สวย ไปเที่ยวก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเล่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
้
ไม่ได้นะห้ามทำอย่างนี้นะอย่าห้ามทำอะไรอย่างเงี้ยห้ามนะ
อย่างกระเทย จริงๆถ้าอยู่ใกล้นะกระโดดถีบเลยแกกระโดดถีบเลยเอาดีๆ
เนี่ยทุกคน
ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไร
จะพูดอะไรเนี่ยโอ้ยมาโดนด่าอีกแล้ว เขารู้แล้วไม่เขาไม่ทำแล้วพอบอกรอบหนึ่งก็รู้ว่าเราโตแล้วใช่ไหมทุกคน
ได้ ติด แป๊บนึง
โตแล้วแต่ก็ทำอยู่
เออ
แป๊บนึงอาจารย์
เรื่อยๆ
น่าเห็นไหมล่ะ
ติดคอมันให้ปกมันประมาณนี้ดีกว่า
เขาหึงเนี่ย
เขาหึงแน่
เนี่ยพี่ตาอีกแล้วเนี่ย
เขาหึงแน่
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
เราไปเล่นอย่างนั้นกับใครฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยไปเล่นอย่างนี้จริงเหรอไปเล่นอย่างนั้นทำไม
เน่ พี่ก๊อฟจะไปพูดทำไมล่ะ
แล้วทำไมไปเล่นอย่างนั้นทำไมอ่ะไม่ฉันไม่ได้ขยี้ฉันไม่ได้ขยี้แล้วจะไปเล่นอย่างนั้นทำไมมันไม่ถูกต้อง
ไปเล่นเขาไว้เยอะเขาเอาคืน
ไม่ใช่เราไปเล่นอย่างนั้นไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าฟอร์ดเป็นคนแบบนั้นแล้วถ้าไปทำแบบนั้น
โอ้ย
มันไม่ควรฟอร์ด
มันไม่ถูกไม่ควรนะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะโดนอีก
คือเข้าใจไหมเราเป็นคนที่
ไปเราแบบอ่ะเก็บของเก็บอะไรดีกว่า
มีเจ้าเข้าเจ้าของเรามีอะไรแล้วพอไปเล่นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่พอแล้ว ไปพอจะไปชุดนี้เหรอ
เราเก็บของดีกว่าเห็นไหมล่ะแม่แดงว่าฟอร์ดเป็นคนดีจ้าเห็นไหมล่ะ
แม่แดงก็ไปเข้าข้างเข้าข้างมั่วซั่วไปหมด
ไม่แดงก็ต้องตื่นก่อนสิ
เดี๋ยวแม่แดงก็ไลฟ์ฟรีอีกหรอก
เป็นฟอร์ดทำอะไรก็ผิดเห็นไหมเนี่ยพอโดนรุมนะทุกคน
พอจะไปชุดนี้เหรอ
บางทีไม่แดงก็หลับลึก
ไม่เดี๋ยวฟอร์ดเปลี่ยนเสื้อ
แต่พี่ไปชุดนี้แหละเพราะว่าเป็นชุดหากินเป็นชุดเครื่องสำรอง
จริงเหรอพี่ก๊อฟ
ไม่ต้องมาจริงหรอกแต่มัน
มาขอเลยค่ะ เขาขอเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ได้เปิดตัวตอนนี้
รถติดมากขนาดนี้รถติดมากอาจจะใช้รถล่าช้าส่งพัสดุอ๋อมารับแล้วนี่หว่า ฉันจะบอกว่าจริงๆนางก็คิดเยอะไปเดี๋ยวพอนางเขาข้างฟอร์ดนี่ก็เขาข้างฟอร์ดกับเมื่อกี้ดิฉันก็ต้องพูดไปตามนั้นเพราะว่าเจ้านายอยู่เข้าใจไหมคะดิฉันก็ต้องพูดเข้าข้างพี่แพรรี่แต่จริงๆน้องไม่ได้
เออ อ่า
friendly เลยขนาดนั้นนะคะ
อุ้ย เอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะนางก๊อฟคือนางก๊อฟนี้หรือนางก๊อฟนู่นคือยังไง
อะไรเนี่ย
อันนู้นน่ะสีกาก๊อฟแต่อันนี้คือก๊อฟมันคือคนไหน
คืออะไรวะเนี่ย เออ คนละก๊อปนะทุกคน
ใช่ค่ะคนละก๊อฟนะคะ
คนละก๊อป
นกใช่ค่ะนกค่ะเห็นเป็นอะไรเอ่ยใช่ค่ะนกมันคือนกค่ะเห็นเป็นอะไรคะ อุ้ยขอบคุณสำหรับ 20นกสองหัวเหรอคะ
นกสอง โอ้ย
นกสองหัวเหรอคะเอ๊ะหนูมีหัวเดียวเอ๊ะ
คืออะไรอ๋อเออใช่นกเขาบอกว่าจะเป็นบอกว่าพี่ก๊อฟเป็นนกสองหัว
นก หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยมีห้าอยู่นะห้าอัน
ห้าอัน นก
นกในตำนาน
เออพี่ก๊อฟแกเป็นอย่างนี้แหละ
นกที่อย่างนั้นนะดิฉันแรงกว่าค่ะนี่เหรอนกนภาเนี่ยเห็นปะล่ะนี่เหรอนกนภานี่เหรอแพรรี่เนี่ยเห็นปะล่ะนี่เหรอแพรรี่เนี่ย
เออ เออ ฟอร์ดอยู่ไหนก็บอกรักแพรรี่ตลอดบอกรักทุกคนว่าเป็นแฟนแพรรี่เออเห็นไหมล่ะเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดไป มันคือการแสดงมันคือการแสดงรู้จักกันไหมมันคือการแสดง
โอ้ยพี่ก๊อฟเดี๋ยวจะโดน
มันคือการแสดงเอาเจ็บนี้ก่อน
ทำไมรักกันไม่อยู่กันถึงขนาดนี้หรอกทุกคนเออ
จริง อิจฉามากเลยอยากอยู่กันแบบนี้เหมือนกันเลยอ่ะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับดอกไม้ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ใช่ไหม มีแม่แดงส่งให้
แม่แดงขอบคุณค่ะอันนี้ช่องใหม่แม่แดงเหรอ
ใช่
เลิศแม่แดงขอให้ช่องใหม่ไม่ปลิวนะคะหนูอวยพรให้กับที่แม่แดงส่งดอกไม้มาให้ขอให้ช่องแม่แดงไม่ปลิวนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่และอายุวันโนสุขังพลัง
สาธ
เดี๋ยววันุนี้นะคะดูลุควันนี้ได้เลยค่ะเป็นลุคแบบ แสงแห่งธรรมค่ะแสงแห่งธรรมะนะคะใส่สบงแล้วทรงสบายค่ะ
ดี อ่า น่ารักมากจ้าขอบคุณครับ
สงสารอะไรหนูคะไม่ต้องมาสงสารหนูค่ะไปสงสารสีกากอฟเถอะค่ะ
น้องฟอร์ดโดนรุมอ่ะแล้ววันนี้พี่ตาก็ร่วมด้วยนะ เดี๋ยวโดนเลย
ไม่เอาไปทำกับใคร
อะไร
ไม่พอไปทำกับใครไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
ดูอ่ะดูพี่ก๊อฟแกทำเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปไลฟ์เองเลย
ไม่ จะบอกว่าน้ำพริกอร่อยอย่าลืมไปกดสั่งนะคะที่บ้านน้องฟอร์ดนะคะ อะไรอ่ะให้พี่แพรรี่พา อะไรหางอนหายงอนโอ้ย เขาหายงอนอยู่แล้วค่ะ อ๋อลงจากตู้
อ๋อ
มันลงไม่ได้ราคาอันนั้นนะคะอันนั้นมันต้องอยู่บนตู้ไม่แต่ว่าสมัยที่ฉันเรียนมหาลัยดิฉันมีตู้เสื้อผ้าฉันก็พาไว้อย่างนั้นนะ
จริงเหรอ
ไว้อย่างนั้นเลยเอาพระไว้บนตู้อย่างนั้นเลยแต่พระที่เลิศที่สุดคือพระแพรรี่ค่ะ
อืม เออใช่อันนี้แต่แกเป็นคนแบบความรู้เยอะมากเลยเนาะอันนี้ต้องยอมจริงๆนะถ้าพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยต้องยอมแกจริงๆนะ
เปลี่ยนนก เรื่องแบบไหนอ่ะเรื่องแบบเนี้ยเรื่องแบบไหน
เรื่องที่แกแบบ
อ่ะยังไงอ่ะ
ไม่คืออันนี้ก็จะพูดจริงๆนะแกเป็นคน
ทำไมเนี่ยพี่ก็พูดให้พูดจริงๆอ่ะ
แก เป็นคนที่แบบบวชมาแล้วแกปฏิบัติได้ไงแกถึงแบบสามารถแบบ
สอนเหรอ
เออสอนหรือว่าแบบ ทำอะไรแบบนี้ได้อย่างเงี้ยแบบสอนที่พระที่ทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้คือแบบไหน
ก็คือแกแบบปฏิบัติได้ดีแกถึงกล้าที่จะแบบวิจารณ์
มีคนแอบอ่านคลิปว่ะเอ้ยมีคนแอบอ่านคลิปว่ะเออแล้วเขาก็ชอบแอบคลิปไปลงนะไอ้พวกอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเขาชอบแอบแบบว่าหลังกล้องอ่ะ
ไม่ก็พูดจริงก็พูดจริง
อ๋อเหรอโอเค
ก็แกไม่งั้นแกไม่กล้า
ไม่แต่สิ่งที่จริงที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะน้ำพริกแซ่บมาก
มาพูดคือยังไงครับ ว่า299ครับทุกคน
อยู่เป็น
สิ่งที่จริงมากกว่าแพรรี่นั่นคือน้ำพริกนะคะ
เออ อ่า
299นะคะไป
สั่งที่ไหนอ่ะ
กดสั่งที่บ้านฟ้า
กดสั่งที่บ้านฟ้าฟอร์ดประกรณ์ได้เลยนะ
เอ อไปเลยค่ะไปเลย
พี่ตาแกอยู่เป็นนะเนี่ย
เลย
เออ
เหมยตัวแป๊บนึง
พี่ตาได้อันนี้ไหม
ฮะ
ได้ยังครับได้เครื่องมือหรือยังครับ
ยัง
พี่ตาทำเพจหรือเป็นเฟซครับ
อะไรยังไม่ได้ เพจ
แล้วเรื่องอีกแบบล่ะเรื่องอะไรคะเชื่อน้องฟอร์ดไม่รักจริงค่ะใช่ค่ะเชื่อน้องเถอะค่ะเพราะว่าน้องขายน้ำพริกนะคะ
อ๋อเหรอครับ อืม
สั่งไปแล้วรอรับของไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่า
<laughs>
คุณพี่สั่งจากเพจจริงหรือเปล่าคะ
อุ้ยอย่าไปพูดเพจเพจปิวนะ
แล้วก็ไม่เอาไปรายการอะไรคะอ๋อไปรายการช่อง5กับโหนกระแสค่ะ พี่ตะโกกดสั่งแล้วก็กดสั่งได้อีกนะคะ เพราะว่าเอาไปตุนได้ค่ะอยู่ได้
อืม
นานมากนะคะ น้ำพริกอะไรน้ำพริกอะไร
น้ำพริกเด็ดเดี่ยวครับเออจริง
เออ น้ำพริกแดดเดี่ยวแต่ไม่แดดเดียวนะคะ
ๆเออน้ำที่ทำ <coughs> ที่ทำมาเพราะว่ารู้สึกว่าขายหมูแดดเดียวมันขายดีแล้วก็เลยแบบอยาก
ก็เอาหมูแดดเดียวมาทำเป็นน้ำพริกเหรอเฮ้ย
ใช่ก็ใช้เป็นชื่อแบบน้ำพริกแดดเดียวไปเลยอะไรอย่างงี
ฉันไม่เคยได้ยิน จริงเห้รอแล้วข้างในเป็นอะไรเป็นหมูแดดเดียวเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> เป็นชื่อเฉยๆเพราะว่าคนจำไปแล้วว่าแบบ
อ๋อเราขายหมูแดดเดียว
เหมือนเวลาใช่เหมือนเวลาคนไปไหนเนี่ยอุ้ยน้องฟอร์ดขายหมูเหรออะไรเงี้ยหมูแดดเดียวอะไรเงี้ยเออเขาก็จะจำแบบนั้น
น้องฟอร์ดขายหมูน้องฟอร์ดกินหมูเหรออย่างเงี้ยเออใช่ถูกต้อง <laughs> อ่ะไม่กินหมูเหรอ โอเค แล้วจริงๆน้ำข้างในมันคือน้ำพริกอะไร
จริงๆมันคือแบบน้ำพริกคางกุ้ง
อ่า
แล้วก็แคบหมู
เฮ้ยกุ้งมีคางเหรอ
ใช่มันเป็นคางกุ้งอะ คางกุ้งแล้วก็
หรอเพิ่งรู้ว่ามีคางอ่ะ
แคบหมูแล้วก็แซลมอนเออ
อุ้ยไฮโซมากเออฉันจะสั่งแซลมอนเพราะฉันปกติฉันกินพวกแคบหมูฉันกินอะไรอย่างเงี้ยฉันคัน
ใช่ ใช่ <coughs>
พี่กอฟก็แสดงดีมากนะ
แกอย่างนี้แหละ
อะไรอ่ะ
แกได้แบบเอาไปถ่าย
เวลาแกอยู่กับพี่แพรรี่เราพูดอีกอันหนึ่ง
น้ำพริกเด็ดเดี่ยวถูกต้องค่ะน้ำพริกเด็ดเดี่ยวมากค่ะของผู้ชายที่เด็ดเดี่ยวค่ะ
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะทุกคนมันทำยากเราก็ต้องแบบเปลี่ยนบ้าง
อืมไม่แต่ฉันก็ตากกลางฝนได้เลยนะคะอร่อยดีแฉะแฉะ
จริงเหรอมันก็จะเสียนะ
หมูไม่ขึ้นลา
หมูมันจะเสียมันจะเปรี้ยว
ก็จะแฉะแฉะหน่อยอะค่ะก็หมูเปรี้ยวก็บางทีเรากินปลาร้ามันยังเปรี้ยวได้เลยคะ
<laughs>
กินหมูเปรี้ยวมันจะเป็นไงคะ
คางกุ้งอร่อยมากเออ
คางกุ้งอร่อยแล้วคางหนูอร่อยไหมคะ
ครับ
วันนี้ก๊อฟสวยจัง
หนูบอกให้หนูบอกว่าหล่อใครบอกว่าสวย ก๊อปไหนอ่ะ เออเขาจะพูดถึงก๊อปนู้นหรือเปล่า
อุ้ยอร่อยจริงสั่ง3 รอบแล้วโอ้ยขอบคุณมากครับ
ก็ต้องตื่นกันหน่อยนะคะไม่ฟอร์ดจริงๆฟอร์ดต้องนั่งตรงนี้เพราะแสงมันจะเข้าเนี่ยนี่เห็นปะนี่ตรงนี้ฟอร์ดต้องตรงนี้นี่
อ๋อ
เออนี่เห็นปะ
แต่ว่าเดี๋ยวฟอร์ดจะไปเปลี่ยนชุดละ
เออนี่เดี๋ยวก่อนนั่งก่อนแป๊บนึงให้คนดูรถไปเหลือประมาณ 2-3 คนโดนแล้ว
อืม เดี๋ยว
เอากางเกงมา
ได้ค่ะ
ก็เกงอยู่ไหน
กางเกงอยู่ที่ร้านค่ะ
อี
เข้าไปก่อนนะครับต้องก่อนไปอยู่ตรงก่อน มา รองเท้าอ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ
ไอ้ไซส์อะไรเนี่ยเกง
ไม่มีทางจะทำใจ
ไซส์ 2XL
ได้เลย
ได้ไหม เอาใส่นี้เหรอใส่นี้ใช่ไหม
อร่อยจริงทุกคนพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นเรื่องอะไร
มันจะมีหรอ
มีจริงๆมีเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้จริงๆเดี๋ยวรู้กัน
พูดไม่ได้เหรออาจารย์ ตายหาละ
ได้
พูดไม่ได้อ่ะ ได้
แบบได้เท่เลย
เราเล่น
นานนะกว่า
ทำไมกางเกง
ฮะ
จะหาย
สีนึงก็
เจ็บปะ
เพราะมันเป็นสีส้มเดียวแบบนี้ไง
มันเป็นกระดูก
อ๋อเหรอ
นี่ส้มเดียวแบบนี้ คุณบอกว่าใส่ดีแล้ว
และฉันจะรู้ว่ารักหรือเปล่า
ใส่มาหรือถอด ต้องถอดใช่ไหม
ไม่แต่มันจะใส่ต่างหูคู่ได้นะแต่อันบนล่างเนี่ยมันเป็นโซ่ลอยลงมา
อันนี้เหรอ อ๋อเออ
มันใส่ได้
รอแป๊บนึงนะคะทุกคน กี่โมงนะคะเราจะออกเลยไหมหรือว่ายัง
อยากให้เขา
อุ้ย 8:51แล้วนะ
รู้
ก็ไม่เกิน 9:30 ครับ
รายการเขากี่โมง
หมดแล้วแค่นี้พอ
อะไรอาจารย์
รายการเขากี่โมง
รายการเขา10:30
ตอนนี้9 โมงค่ะอาจารย์
สดหรือเปล่า
ไม่บันทึกเทป
ตอนนี้9 โมงเออนี่ดูหลวมอ่ะ
ได้เลยครับ
เพราะไม่มีอันนั้นใช่ไหม รูดไหมรูดขึ้นอีกไหม รูดอีกไหม
ได้
ได้มันได้อีกเยอะเลย
สวยไหม
อ่ะพอไหม
ทันที
อาจจะไปนั่งเถอะค่ะเพราะว่า เป็นอีเพอร์
มา
ทำไม
แล้วผมเป็นอีเพอร์แล้วอาจารย์ก้มไปก้มมากันอยู่ฉีดสเปรย์หน่อยเดี๋ยวจริงๆอันนี้มันต้องอยู่ข้างหลัง มาค่ะ อ่ะ
โอเคอยู่
เออไม่สวยเลยเราเป็นพักวันนี้ ไปค่ะเซอร์
อะไรก็ไม่รู้
อ่ะ เขาเรียกว่าไวรัล ไวรัล เขาจะไหมเขาไวรัลรู้จักไหมเขาไวรัล เอาสักทีเถอะกระเทย9 โมงแล้วไปปอบเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ละคน ชักช้า มาค่ะเชิญค่ะ ว้ายนิมนต์เพคะหลวงพี่
อะไร
หลวงเจ๊เชิญค่ะ
พี่กอฟ
ล็อกสเปซให้ดีเด้อ
ได้ค่ะไม่หนูไปด้วยหนูเอาสเปรย์ไปด้วยอะไรไปด้วยเอาไปหมดเลย หนูเอาไปสเปรย์ไปด้วย ว่ามีว่า แป๊บนึง หนูเอาหวีเอาอะไรไปหมดเลย นี่นะคะเอาตรงนี้เข้านิดนึง เอาตรงนี้เข้าแล้วสวยเลย
อยากให้เขา รู้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว ว่าฉันยัง หรือเปล่า
มันจะเหยียบ <laughs> ตอนเดิน
ไม่นี่หรอเหยียบใช่เหยียบ
การลุกจะระวังด้วยนะการเดียมเลยวะ
ไม่นางเคยใส่ทรงนี้
เดี๋ยวมันขาด
แต่กางเกงดีกางเกงหนาดีกางเกงตัวนี้หนา
นางเคยใส่ทรงนี้อยู่ พี่ฟอร์ดจริงๆต้องใส่สีนี้นะ
ไหน
เนี่ยต้องใส่สีเดียวกัน
โอ้ยฝนไม่มีเด็ก ฝนไม่แต่ฝน
ข้าวสดปั่นแล้วเลยจ้ะ
อะไร ตอนนี้ก็ขับโตดไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
อะไรนะ
<laughs>
ไหน
ตั้งแต่ด่ามันไปครั้งนั้นมันไม่เคยพูดถึงข่าวหนูอีกเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไรไอ้ข่าวสด
จริงว่านะที่อาจารย์ด่า
จริงที่เราเคย
ใช่
มันอะ
ด่า
จริงจริงที่ด่า
มัน
มันนะ
แรงมาก
พูด
ด่าแล้วตั้งแต่ครั้งนั้น
ไม่แต่นางชอบทำอย่างนั้นเนาะ
ตอนนั้นที่ด่าไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่มันเอาข่าวหนูไปลงช่องมันอีกเลย
สวยมาก นิมนต์ค่ะหลวงพี่หลวงเจ
พอทันนะตอนที่ด่าตอนนั้นอะ
คุณรู้ไหมว่าฉันน่ะนั่งวินมอไซค์มาเพื่อแต่งหน้าแล้วฉันสื่อชุดเนี้ยหิ้วอย่างเงี้ยแล้วฉันผ่านพระฉันขำตัวเองมาก สีคือแบบแล้วตอนเช้า6:30อ่ะ โอเคป่ะไปดูก่อนสีนี้
ไปเอาของพี่ก๊อฟลงเดี๋ยวหนู อัดคลิปต่อไปหาคลิปถ่ายนี้แป๊บเดียว
ได้เลยได้เลยค่ะได้แป๊บนึงอาจารย์แป๊บนึงนะอาจารย์ไปค่ะ
ฝากคนเดินไปต่อ
ทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันที่ในรายการนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะนิมนต์เพคะ
เอาไปแล้วเหรอ
หลวงพี่บ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้วอุ้ยหนึ่งพอเห็นหน้าอาจารย์แล้ว 1,000 กว่าเลยอ่ะนี่ขนาดเขานั่งเฉยๆ 1,000 กว่าประกรณ์เธอนั่งกินแค่800-900อย่ามาขิงไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่มา เดี๋ยวมาตรงนี้มา ก่อน
เดี๋ยวให้เขาอัดไปก่อนแป๊บหนึ่งให้เขาอัดไปอุ้ยสวย
พอไอ้นั่น
คนแคปไว้ได้นะคะ
เรียนกวนกับอันนี้
เดี๋ยวเอามา
ความสวย วันนี้คือสีส้มที่ถูก
กวนกับทอน
ฝากขายของเลยคิดเลยนะ
ต้องเดี๋ยวหนูปิดเพลงให้
เออตรงนี้นะ
วันนี้คือสีส้มที่ถูกต้องนะคะ เขาเรียกว่าสีส้มโชนแสงแห่งธรรมอุ้ยอาจารย์อันนี้น่าสวยมากเลยอาจารย์ลองทำแบบเมื่อกี้ทำแบบเนี่ยดูสิ
นี
สวย่อ่ะ
เสื้อสวยป่ะเสื้อใหม่เสื้อรถแข่ง
โอเคนะ
โชนแสงแห่งธรรมอุ้ย
เดี๋ยวยืดให้
หนึ่งสอง
วันนี้สวยอะ
ยังไงครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้
ทุกคนค่ะ
ยสวัสดีครับทุกค น
ขอกำลังใจก่อนไปทำงานนิดนึงได้ไหมกดตะก้ร้าให้เราหน่อยได้ไหมคะ
ได
ทุเรียนกวนกับทุเรียนทอดนี่
นี่เล ย
เออ
กดตะกร้ากดตะกร้ากวนมีทอดม
ใช่ทุกคนซื้อให้หน่อยนะนานๆกว่าเราจะได้เจอกันทีอ่ะถ้าได้ออเดอร์เยอะเราก็ได้เจอกันบ่อยนะครับ
ี ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ ง่ายๆกดตะกร้าให้เลย
กดเลยนะครับ
ทุเรียนกวนพรีเมียมนะคะไม่ใส่แป้งไม่ใส่สีทุเรียนทอดก็ไม่ใส่สารไม่ใส่สีของใหม่เกรด
นี่ค่ะ อ่ะ cap ได้เลย cap ได้เลย
A พรีเมียมนะคะขอกำลังใจให้เราด้วยสองคนใครอยากเห็นดิฉันวันนี้ออกรายการนะคะฝากติดตามด้วยแต่ก่อนจะไปดูในรายการ
ต้องครับ ก็กดตะกร้าก่อนนะครับทุกคน
กดตะกร้า ฝากด้วยนะคะแค่นี้พอขอบคุณค่ะ
วันนี้มาในลุคโชนแสงแห่งธรรมค่ะ วันนี้มาในลุคโชนแสงแห่งธรรมค่ะ
อ๋อพี่ไม่ได้กดตะกร้าแล้วเหรอ
ได้
จะเอาไปด้วยใช่ไหมกล้อง
เป็นลุคโชนแสงแห่งธรรม
ถ้าปักได้อะดีนะเพราะว่ามันไลฟ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะของเขาอ่ะเนี่ยไลฟ์ไม่ถึงอาทิตย์แล้วเขามีเงินฝากใน
อ๋อ
TikTok ตั้ง500,000แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเดี๋ยวให้ดู
ควรมีทอดมีกล้องในหูเลย
ของฟอร์มันปิวไปรอบหนึ่งไงฟอร์เลยไม่กล้า
นี่จะบอกว่า
ไลฟ์อ่ะ
เรามาในลุคโชนแสง
ปักตะกร้า
แล้วมันได้อยู่นะ20,000
แห่งธรรม
กว่าบาท
ใส่สบงแล้วทรงสบาย
อะไร
<laughs> วันนี้เรามาในลุคโชนแสงแห่งธรรมค่ะใส่สบงแล้วทรงสบายเจอกันในโหนกระแสค่ะ นะคะ
เจ้าของรอดเจ้าของช่องไม่เลิศ
สีส้มที่ถูกต้องคือสีส้มตอน 6 โมง
แล้วโบนี่คืออะไร
ใช่มันเป็นอันเนี้ย
ไม่อยู่ในตู้เย็นได้ไง
พี่รีบถ่ายนี้ให้ขอหน่อยได้ไหม
ไหนโบ สีส้มที่ถูกต้องคือสี
ได้
ถ่ายแค่แบบถ่ายแค่รูปเฉยๆอะ
ส้ม ตอน 6:30 ถึง 7 โมงค่ะ
กับเค้กอะได้ไหม
ของใครเนี่ย
โอเคแค่นี้นะคะเจอกันบ๊ายบาย